จากโนบ่โน แต่ที่โซโซนะ เจ็บมือแน่นอน สวัสดีครับ มื้อนี้โนบ่โนโคคุณไพมีเมนูมานำเสนอนั้นก็คือ ยำปลาร้าปูม้าทูน่าแซลมอนเอ้ยซื้อหยังคือยาวกระดอกกระเดียแท้อันนี้ บอกไว้เลยนี่คือสูตรโบราณ คิดได้เมื่อวานเนี่ย แต่บอกโบราณไว้ก่อนแฮ่ หลังจากเราเตรียมผักที่เรามักเราก็ไปปักหลักซอยเนื้อปลาต่อเลยแล้วกันครับชุบนี่อ่ะแน่ อันนี้คือปลาแซลมอนปลาทูน่านำเข้าจากโนเวย์เฮ้ย ผมก็ว่าเทไปซั่นละครับ เพราะช่วงนี้ชีวิตมันซีเรียสเฮาก็คลายเครียดด้วยการเฮ็ดอาหารวางยาเมไปเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นการเตรียมน้ำยำ ปั่นหมักเผ็ด โหกระเทียมให้เข้ากัน เทน้ำเสริมลงไป อ่า เนี่ย ขั้นตอนสำคัญอีกอย่างหนึ่งเทปลาแดกแม่บุญล้ำ เทน้อยโน่น้อย เทหลายโน่หลายครับ เฮ้ย เป็นตาแซ่บอีหลี ใส่ผงโน่เข้าไปจักน้อย บ่น้อยละเบิ่งทรงนี่ ไผเว้าฝีมือบ่อร่อยดึงไปต่อยหลังร้านเลย แฮ่ ส่วนมะนาวมีเท่าใดใส่ให้เบิดใส่จนเบิดส่วนผู้ครับ กินแบบว่าคำแรกประทับใจคำต่อไปประทับส้วมไปเลย วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ปูม้าทูน่าแซลมอนเทลงไปในหม้อให้มันเรียบร้อย หลังจากนั้นก็เอาน้ำยำนะครับ หาดลงไป หาดลงไป เนี่ย สำหรับผักที่เราเตรียมไว้นะครับ เอามาใส่หม้อได้เลย เนี่ยฮุบพึกหนึ่งฮุบพึกสองฮุบพึกสาม ฮุบพึกใส่จนหมดนะซอยไว้เท่าใดเอามาใส่ให้เบิดนะ อืม อ่าคุเล่คุเล่แบบนี้คนคนให้เข้ากัน อืมบ่เข้ากันก็คนให้มันเข้ากันจนได้น่ะ เตรียมไว้เลยเด้อไผสิซิมก็ได้มาซิมมึงโลด เป็นไดละเทคนิคเชฟไผ่ข้อดีคือเฮ็ดอาหารเป็น ข้อเด่นคือรสชาติบ่เป็นที่ต้องการแฮ่ เอาบาดนี้ก็เทใส่ถาดปาดใส่จานปุ้ยกองจูนพูนนู่นอลังการอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง รับรองเลยซิมไปหนึ่งคำสวดอภิธรรมอยู่เจ็ดคืนแฮ่ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเฮาได้หน้ามาจากร้านขยันการป้ายมาเป็นผู้ซิมให้ครับเนี่ยเสี่ยอ้วนหมู่ผมเองครับ ทั้งยกโปทั้งโซ่ตบโต๊ะนะครับ ถ้าบ่อร่อยกูดึงมึงไปต่อยหลังร้านแน่ อื้อหือขออนุญาตบาดคำหลายๆเด้อครับ ถ้าเว้าบ่ม่วน โชคหมานทุกพื้นที่โชคดีเป็นของทุกท่านสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ